สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะ วันนี้เราอยู่กับ mgzs นะครับจะมาเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะ หลอดไฟหน้าเขาเป็นขั้ว 9005 นะครับหรือว่า HB3 นะอันเดียวกันไม่ต้องงงนะครับ ส่วนมากแล้วขั้ว HB3 เนี่ยมันจะอยู่เป็นขั้วไฟสูงนะครับ แต่ว่าตัว MG เนี่ยเขาเอามาใช้เป็นไฟต่ำนะเขาเป็นต่ำสูงในตัวเดียวกันนะครับ บิดหลอดถอดออกมาปุ๊บเกี่ยวขาออกดึงหลอดออกได้เลยนะครับ หลอด LED ขั้ว 9005 นะครับใส่เข้าไปได้เลยนะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่ไปแล้วตอนบิดดูนิดหนึ่งนะ บิดเข้าไปให้ลงล็อกนะครับ อาจจะแบบว่าใส่ยากนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าใส่เองอะไรเงี้ย เวลาเราบิดตัวหลอด LED เนี่ย มันจะ เกี่ยวเข้าไปยากหน่อยนะ แต่ว่าไม่เกินความสามารถครับ วิธีใส่หลอดไฟนะครับ หลอดไฟต้องตั้งตรงนะครับ สังเกตง่ายๆจากสายไฟนะ สายไฟต้องอยู่ข้างล่างตรงๆนะครับ ประมาณนี้นะ ตัวหลอดไฟที่เข้าไปถึงจะตั้งตรงนะครับ พอบิดเข้าไปแล้ว พยายามจับมันหน่อยนะว่ามันหลวมหลุดออกมาไหมนะครับ ที่ปลั๊กเนี่ยถ้าเอาง่ายนะ สังเกตดูนะครับ ที่อย่างหลอดไฟของผมเนี่ยเขาจะมีบอกขั้วบวกลบเลย ที่สายไฟเนี่ยสายแดงส่วนมากจะเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ สายดำจะเป็นลบนะ ก็ดูจากตรงนี้แล้วใส่เข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ดูเนี่ยเราเสียบไปก่อนแล้วเราไปลองเปิดเอาก็ได้นะ แต่ผมว่าอย่างเงี้ยง่ายกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่เรายัดมันต้องยัดเข้าไปข้างในนะ เวลาเอาออกมามันจะออกมาแกะยากนิดนึง ที่ผมก็ลำบากนะผมมือเดียวนะเนี่ย กว่าจะใส่มันเข้าได้เนี่ย ใส่เสร็จแล้วก็ยัดเข้าไป ผมว่าชัวร์ยังไงแดงก็เป็นบวกแน่ๆ เรามาเปิดที่รถกันนะครับ รุ่นนี้ต้องบิดกุญแจนะ ต้องบิดกุญแจ on นะ ไม่งั้นไฟหน้าจะไม่ติดนะครับ ผมสตาร์ทเลย ขึ้นมาปุ๊บ เหยียบเบรกสตาร์ทรถเลยนะครับ รถเป็น push start นี่ แหมบอกว่าเข้ามาปุ๊บเหยียบเบรกสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทหรอกผมกด2ทีเป็น on นะครับ ทีนี้เราทำการเปิดไฟหน้านะ ดูซิว่าไฟมันติดไหม เนี่ยครับ นี่ เป็นยังไง สวยเลยขาวสวยเลยครับ เห็นไหมแล้วก็มองเห็นค่อนข้างชัดนะ ดีกว่าหลอดไฟเดิมด้วยบางคันที่มาเปลี่ยนอาจจะเป็นเพราะว่าหลอดไฟเก่าขาดนะครับ หรือว่าอยากจะได้ไม่สว่างมากกว่านะ อันเนี้ยผมเปลี่ยนทั้งบนและล่างเลยนะครับ ให้พี่เจ้าของรถเขาดูนะพูดง่ายๆเปลี่ยนยั่ว <laughs> ข้างนี้นะครับ ข้างล่างไฟตัดหมอกไม่ได้เปลี่ยนนะ ไฟตัดหมอกเป็นขั้ว H11 นะครับ สามารถเอาหลอดไฟบิดเข้าไปเปลี่ยนได้เลยนะ หลอดไฟตัดหมอกจะเปลี่ยนง่ายกว่าหลอดไฟหน้านะครับ เพราะว่ามันไม่มีฝา เนี่ยครับ เห็นไหมโคมมันเปิดไฟอยู่ แต่ว่ามันส่องมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หลอดไฟมันบังโดนบังอยู่ข้างล่างนะครับ แต่เราสามารถล้วงจากข้างบนลงไปได้เลยนะ ไม่ต้องไปงัดแบบรถรุ่นอื่นนะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมตัวสายไฟมันอยู่ข้างล่างเนี่ย เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟหน้า mg zs ครับ